ลาภครับเก็บจากสะพานหินนะครับ กับเจ้าภาพคนนี้ก็รู้จักกันได้ดีครับรู้จักกับพ่อเขาไม่ใช่คนนี้ครับ และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พบกับพระเอกขนมหวานครับทองหยอดอยุธยา และติดตามไปด้วยพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องลูกหรือโนไทยนะครับ พร้อมด้วยน้องโอปอนะครับแต่ชุดสีฟ้าครับจากรายการจันทร์พันดาวและก็น้องโบนัสหลานชายพงษ์พัฒน์ ชุดสีบานเย็นทางฝั่งนู้นก็น้องม่อนครับแต่ น้องม่อน เจ้าของเอาละครับ
องค์เจ้าชาย พมทัต เป็นลม สัตว์ ของ ประชา ได้ครองเมือง เรื่อยมา มีกฤษดา กระเดื่อง เรามีพอ ข้าราชบริพาร เรามีทหารเพียบพอ ศัตรูมันรู้ กล้ามาลอง พวกเราบอก ทุ่งเรื่อง หาเมืองเจ้ารู้ให้จัดงานต้อนรับ เอาธงประดับ ให้ดี อย่าให้ตกต่ำเราจะสร้างไมตรีเพื่อประเพณี สืบเรื่อง น้องสาวสดใส เจ้าจงได้หันตา ผู้มันน้องจะมา ในเมือง ฟังพระจอม บรม พระเจ้าพรหมทัต เรื่องของประยูรวงศ์ญาติ มาเป็นกษัตริย์ครองเมือง อีกคุณรู้ อยู่แก่ใจ ว่าลูกชาย
อะไร
อาสวินา เฝ้าหลงรัก พระธิดา มาเป็นเวลา สืบเนื่อง คงเป็นธุราชพระโอรส ลูกฉัน นั้นอด แน่ คงเปรียบเหมือนทองเนื้อแท้ ลูกเรามันแค่ทองเหลือง คงเปรียบเหมือนบุตร น้ำเพชร ลูกฉัน แค่เม็ด มาเฟือง ทหารคนซื่อ คือสัก รักไทย ต่อ ราชา ไม่เคยหลบหลี ไม่มีรีนา รักไทยราชา ต่อเนื่อง
เราฟังเสียงร้องของน้องม่อนครับ
ขอถวายความจงรัก ต่อหน้าพระพักตร์ของรา ขอยอมตาย เลยค่ะ ขอยอมเป็นสัตว์ ให้เชื่อง ขอเดิน ตาม พระองค์ที่ความ รุ่งเรือง
ครับ
ขอรับใช้
ว่ารับไป
อยู่ ใกล้ชิด ขอยอมชีวิตถวาย ไม่ทำผิดคิดบรรไทย ไม่คิดร้ายทุกเรื่อง ขอมอบอยู่เบื้องยุคลบาทไม่คิดอาฆาตคุณเคือง
ขอบใจมากทหารข้าทุกคน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเจริญคุณค้าเมือง
เสด็จพี่
อ้าวน้องพี่โอ้โห แหม
หมายความเพคะ
ประทับกับพี่ข้างบนก่อน เอ๊ะนี่ลมอะไรหอบเจ้ามาถึงตำหนักพี่
ก็หม่อมฉันรุ่มทุกข์และร้อนใจ เรื่องพระคู่มั่นรุ่งสุริยานะสิเพคะเจ้าพี่น่ะมั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็กจนป่านนี้แล้วยังไม่มาแต่งสักทีเลยนะเพคะ
ร้อนใจเรื่อง
ขอเดชะองค์หญิง จะทรงทุกข์ร้อนทำไมก็ ถ้าในเมื่อมั่นหมายกันมาตั้งแต่ยังเด็กและตอนนี้เขายังไม่มาแต่งงานกระหม่อมว่าถอนมั่นไปเลยดีกว่าเพื่อ
และแล้วรุ่งสุริยาก็เดินทางมายังเมืองพระกุมาร
อะไร ฮะอะไรท่านหัดปรึกษาคนอื่นเขาบ้าง ว่าฉันคิดแบบนี้
ว่ายังไงเพคะเจ้าพี่
พระองค์ท่านนี่มันออกกันมาหมดเนี่ย หายออกหมดคณะกูกลัวของหายจังเลยข้างหลังโลกเนี่ย
ก็ไม่หายหรอกว่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คนขโมยออกมานี่อ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้สิไอรอนแมน แหมตัดไอรอนแมนเลยนะซันนี่
พระองค์เพคะ
รู้เรื่องละ
ผมฉันได้กลิ่นอยู่ก้นนางเลยเพคะ
อ้าวแล้วยังไงต่อ
ผมฉันจะออกมาดูให้นะเพคะพระองค์
ไปดู ใจเย็นๆน้องใจเย็น
เออ นี่เป็นใครคะ
อันนี้คือ เรามาจากเมืองอะไรนะ
ลงวิสัย
มาจากเมืองโลวิสัยคือเป็นเจ้าชื่ออะไรนะ
สุรศรี
เจ้าฤาษีมาจากเมืองโลวิสัย
โอ้ ถวายบังคมเพคะพระองค์ แหมดูแล้วเนี่ยนี่ใช่พระกุมารหรือเปล่าเพคะดูแล้วเนี่ยโอ้โหมีเสน่ห์มากเลยเพคะ
นี่ พวกท่านถ้าเกิดว่าถีบหน้านางข้าหลวงคนนี้ผิดไหมเนี่ย
โหดจริง
ไม่ใช่พระกุมาร
อ้าวไม่ใช่พระกุมาร
พระกุมารอยู่ข้าง นี้อยู่ด้านหลังเลย
มั่นอยู่ไหน
พระมั่นเชิญเลยพระองค์ท่านรุ่งสุริยา
คุณไม่ทูลมา
ถอยประคองไหม
เรานามรุ่งสุริยาเป็นพระกุมารของรุ่งทิพย์
อุ้ยถอยประคองไหมคะพระองค์เชิญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิญด้านในเลยไหมคะพระองค์
ฉันเข้าได้เลยใช่ไหมเสด็จพี่ เชิญด้านในเลยพี่ค่ะ
เชิญเสด็จเลยเชิญ
ไปก่อนเสด็จพี่ไปก่อนเลย
แต่ละตัวแต่ละตัว
พระกุมารเสด็จมาแล้วไหมคะพระองค์
เอ้า
รีบมาพอดีเลยพระคู่มั่นเจ้า
อ้าวเดี๋ยวสุดเลย
พระสหายข้า
อ้าว
มาประทับข้างบนก่อน
ไม่เจอกันตั้งนานเลยเพื่อนสหาย มาจับมือก่อน
จับข้างนี้ก็ได้
อันนี้เพื่อนพระองค์ท่านเหรอพี่ค่ะ
ใช่เพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง
เพื่อนเรามือไปโดนอะไรมา
นะ
มือไปโดนอะไรมาพี่ค่ะ
ไม่ต้องถามเราเจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บ
ทำไมอ่ะมึงสงสัยทำไม
ไม่สงสัยไงว่ามือไปทำอะไรมา สงสัยงานหยุดไม่ค่อยพักผ่อนขับแต่รถไง
กับรับรางวัลด้านนี้เลยครับ
พระสหายโอ้โห วันนี้นะมาถึงไวกว่ากำหนดพวกเจ้าก็รอคอยการมาของพระสหายตั้งนาน
บาสเลย บาสเลย นะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่ มอบให้ กับทีมครับแล้วก็ดาวตลกน้องบาส ครับ
พระสหายข้า วันนี้เนี่ยรอคอยตั้งนานน้องข้าก็รอคอยอยากจะให้มาถึงวันนี้ไวๆอยากจะรู้ ว่าพระคู่มั่นของน้องรุ่งทิพย์ของข้าน่ะสวยรอแค่ไหนอยากจะดู
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะขอแนะนำพระคู่มั่นน้องสาวของเราให้รู้จัก คนทางด้านซ้ายมือคือพระคู่มั่นของน้องสาวเพื่อนมีนามว่าองค์ราชบุตรรุ่งสุริยา
รุ่งสุริยา โอ้โห
ถวายบังคมพระเสด็จพี่
หล่อดิ ถ้าอย่างนั้น ไม่เป็นการเสียเวลาจะแนะนำบุคคลสำคัญให้รู้ด้วย
คนไหนกันเล่าพระคู่มั่น
ทางด้าน ตั้งแต่ชุดสีฟ้าลงไปจนถึงชุดสีแดง นาข้าหลวงในแผ่นดินเรา
อ๋อ แล้วคนไหนกันเล่าที่เป็นพระคู่มั่น
พระคู่มั่น ชุดสีชมพูให้นามว่ารุ่งทิพย์น้องของเรา
หม่อมฉันรุ่งทิพย์ถวายบังคมด้วยเพคะ
รุ่งสุริยา น้องเราเอง
ไม่ค่ะ
รู้จักกันไว้
นี่ไม่ต้องกรี๊ดอ่ะเขาไม่ได้เลือกพวกมึงอยู่แล้วล่ะ
มองเห็น ที่ดารุ่งทิพย์
น้องเราเอง
ที่อยาก จะหยิบ มาชม แม่กุหลาบ น้ำคม ทำให้ อารมณ์พี่เพลอ เธอเหมือน อาหารจานโดด ที่อยากกระโดดเข้าไปชิม อาหารดีๆมีวิตามิน ทั้งน่ากิน เสมอ กินไม่เบื่อ เหมือนเนื้อสเต็ก สวยจริง นางเอกอินเตอร์
พี่เหรอคะ
ขอบคุณครับ น้องพี่น้องสวยมากที่สุด นางข้าหลวงขอได้ไหมกอดสองคนนี้นางข้า
สุริยา มา พูดจา ยอเอารัก มาเพิ่ม เริ่มก่อ มาปล่อย รอคอยเธอ มาใช้ อารมณ์ชมผ่าน ว่าเป็นอาหาร รสดี ความจริงอาหาร ร้านนี้ ก็รสดี เสมอ
ถูกใจเจ้าหรือเปล่า สวยพะยะค่ะ
รู้ว่า อาหาร อร่อย ทำไม ขอคอยอยู่นาน
สวย
เฝ้า ลองคอยแต่งงาน ทำให้ ผู้ไม่ เชื่อ เรามีตำแหน่ง ต้องแต่งกัน แต่หน้า คู่กัน เจอ
ขอเดชะ เห็นทุกทิศครั้งแรก ก็ถูกใจกระหม่อมฉันรุ่งสุริยา สมแล้วพะยะค่ะ
ขอเดชะ ราชบุตรถ้าในเมื่อมาถึงแล้วจะเสด็จกลับเลยหรือเปล่าพะยะค่ะ
เฮ้ยรู้ พูดอะไร หัดมีความเห็นตรงคนอื่นเขาบ้าง
คิดแบบ
มึงพูดอะไรให้กูกระเทศะ ขอเดชะเก้าฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
อ้าว
คนอย่างท่านมันเป็นแบบนี้ไง
แล้วทำไมไงฮะ
ก็ท่านมันเป็นความคิดของคนอื่นเขา
ไม่เป็นคนอื่นยังไง ทำอะไร
คิด
พระองค์ท่าน
ผมฉันว่ากลับเลย
ทำไม
ดูแล้วเมืองนี้ปากเหม็นทุกคน
ไปนั่งกลางเขาทำไมมานั่งนี่
มานั่งขวางเลยอ่ะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
ขอเดชะเพคะเสด็จพี่
หยอดรางวัลเลย
หม่อมฉันรุ่งทิพย์น่ะ ไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าพระคู่มั่นจะเสด็จมา จึงไม่ได้ เตรียมของขวัญไว้ต้อนรับพระคู่มั่นให้สมพระเกียรติเลยเพคะถ้าเป็นเช่นนั้นวันพรุ่งนี้3 โมงเช้าหม่อมฉันรุ่งทิพย์ตั้งใจ ว่าจะทรงอาชาเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับเจ้าพี่รุ่งสุริยานะเพคะ
ทรงอาชาหรือรุ่งทิพย์
เพคะ
เจ้าพูดอะไรออกมาเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าการที่จะทรงอาชาต้องเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายเพราะว่ามันอันตรายมากแต่เจ้าเป็นผู้หญิงพี่ว่า ไม่สมควรนะน้อง
โถเสด็จพี่
ขอได้เช่าหญิง
ว่ายังไง
องค์หญิงจะส่งอาชาหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่ หญิงเนี่ยอยากจะขี่ม้าเพื่อเป็นของขวัญให้กับพระคู่มั่น
โอ้ เกล้าของฉันไม่อยากให้องค์หญิงทรงเลยพระเจ้าค่ะ
รอแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้อารมณ์จะลงมาแล้ว
เจ้าก็มีความคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา ที่จะทรงอาชาก็ดีแล้ว
หาน้อง น้องเราเนี่ยจะส่งอาชา แต่ข้าคิดว่าไม่สมควร
เจ้าของฉันเองก็ไม่สมควรพระเจ้าค่ะ แต่ของฉันอยากให้องค์หญิงเปลี่ยนจากทรงอาชาหรือขี่ม้า
จะให้
เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ปั่นยังไง
เขามีปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่ องค์หญิงปั่นเพื่อผมฉันก็ได้
เอ้า
เพราะปั่นจักรยานนั้นนะ
ทำไม
มันสามารถช่วยสรีระของเราได้ทุกส่วนเวลาเราปั่นไปปั่นมามันก็จะได้หุ่นดีมีสรีระที่ร่างกายสมบูรณ์นะของท่าน
อะไร
อะไรวะ ผมท่านทูลขออีตัวนี้เถอะพี่ค่ะ
ขออะไรบ้างเนี่ย
อยากเอามันกลับไปปั่นเล่นที่บ้าน
ทำไม มันขอไม่ได้
หรือทั้งสี่พระองค์จะให้ปั่นของฉันปั่นให้ดูไหม
ไม่
ไม่เป็นไรไม่ต้องท่านไม่ต้อง
แต่ดูจากลักษณะมึงไอ้จ้องจะปั่นในตัวดำเรื่อยนะมึงอะ
แล้วดัดฟันด้วยทหารพล
เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบคะ สมัยนี้ไม่ว่าจะหญิงหรือว่าผู้ชายก็มีความสามารถเท่าเทียมกันหม่อมฉันตั้งใจเอาไว้แล้วเสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าอย่างนั้นนางข้าหลวงไปพักกันก่อนจัดเตรียมที่พักให้กับพระองค์ท่านด้วยนะเบคะ
ก็ได้ถ้าเป็นจุดประสงค์ของเจ้าพี่ก็จะไม่ขัดใจถ้าอย่างนั้น
ก็อยากดูเหมือนกัน
ขุนผาเมืองพร้อมด้วยเจ้าหานรงค์
พระเจ้าค่ะ
ไปจัดบรรพิธีให้เรียบร้อยพรุ่งนี้3 โมงเช้าน้องเราจะส่งอาชาให้ทุกท่านดูเข้าใจหรือเปล่า
ขอทรงวางพระทัยได้ เป็นหน้าที่ของฉันเอง
รับได้เก้าไหมยังอ่ะไปรีบให้เรียบร้อย
คุณมา
ส่วนพระสหายไปไหนวะ
หาความที่ดีนั่นแหละ
พระสหายไปกับเราเราจะพาพระสหายไปเยี่ยมชมแผ่นดิน แล้วพรุ่งนี้3 โมงเช้า พาไปชมน้องเราขี่อาชาทุกคนเข้าพักได้
เราจะรอ
รุ่งสุริยา
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว พี่เนี่ยจะให้น้องของพี่พาเจ้าตรวจดูภายในเมืองหลวงเรียบร้อยทำความรู้จักกัน ตรงนี้พี่ฝากไว้นะไป
ได้ค่ะเพคะ
สองคนนั้นน่ะเดี๋ยวตามข้ามา
ฝาก กระหม่อมฝากเสด็จพี่กระหม่อมฉันด้วย
ไม่ต้องกลัวเรารู้ว่าพี่ชอบอะไรอยู่แล้ว
หยุดก่อนเลยนะ หญิงรุ่งทิพย์น่ะ มีธุระ จะวานใช้เธอ หญิงจะให้เรไร ลงไปที่คอกม้า ไปหาพี่อัศวินนาใช่ไหมเพคะองค์หญิง ไม่ต้องออกนอกหน้ามากก็ได้ ฟังและจำให้ดี เป็นคำสั่งของหญิง ไปบอกไอ้อัศวินนาไอ้ทหารเลวเลี้ยงม้า ว่าวันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หญิงรุ่งทิพย์จะทรงอาชา เพื่อเป็นของขวัญให้กับพระพี่มั่นรุ่งสุริยา บอกให้มันนำอาชาตัวโปรดของหญิงมาเข้าเฝ้า ห้ามขาดแม้สักนาทีเดียวเข้าใจหรือเปล่า ไปได้แล้ว บ๊ายบายนะคะทั้งคู่นั่นแหละ ไปสิ
ใจเย็นก่อนลูกทิพย์แต่พี่ว่าเนี่ยไอ้การขี่อาชายเนี่ย เจ้ามันจะเกิดอะไรกับเจ้าได้นะ
เจ้าพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบค่ะหม่อมฉันรุ่งทิพย์นะตั้งใจเอาไว้แล้ว ยังไงก็อยากจะทรงอาชา